สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน
เดินออกมา คุณน้อง
หน่อยใส่ของให้ลูก
เห็น
บ่กินแล้วบ่ถามมันนี่
ไอ้เขาไม่ในบ้าน
เห็นทวด เห็นทวด เห็นน้องนาริตาแล้วคิดฮอด ตั้งแต่งานน่ะพี่น้องก็ โอ้ ช่วยงานก็บ่ทันได้แล้วซ้ำ
อันนี้แล้วมีแต่เปิ้นไว้ก็ผัดกัน
ก็ กำลังเสิร์ฟอยู่ดีดีในช่วงเช้ากำลังเสิร์ฟ
เออเขาจะเอาอันสองสองคือจะเห็นแล้วมาแบกขวดอันถังน้ำอยู่เขาว่า
เออ ก็เมียไอ้ก็เสิร์ฟแต่ช่วงฮอดเที่ยงอะมั้งก็
เออ
ไอ้ ก็เพิ่นก็โทรมาโลดเพิ่นโทรมาบอกพาไปหาหมอแหน่รึหยังมีเลือดจักหน่อยว่าซั้น ก็ไปโลดนะ
อย่าว่าสมบัติเลย ไม่ว่าแนวอื่น
เฮ็ดหน้าหวานหวานให้เบิ่งแหน่นะ
บ่มีหน้าหวานบ่มี
เฮ็ดหน้าหวานหวานให้เบิ่งก่อนนะ
มันบ่แม่นลูกพยาบาลเป็นแล่นบ่เนี่ยฮะ
หือ ลูกบ่แม่นดอกลูกป้าแจ๋วแล้วนี่เห็นลูกป้าแจ๋วแล้วหือเนาะ ลูกป้าแจ๋วดีกว่า หือ เฟอร์นิเจอร์หลายกว่าเนาะเราเนาะ บ่ได้มาหาเลย เนาะอีหล่าแหม
ก็พออยู่อยู่ตัวบ่อันไอ้เพ่น
อืมก็ไคอยู่
โอ้ยแม่ใหญ่ก็เคยรู้อยู่ดอก
ต้นสองเทื่อแล้วบ่ฮึ
4 เดือนพุ่น
สอง สาม
เอาผู้เดียวซะหลาน
สาม โอ้ยไอ้
บ่รู้มันบ่ดีบ่หรือเป็นจั่งใดเนี่ย
ผู้ชาย
ฮะ
ผู้ชายทั้งเบิดเลย
บ่อันนี้ก็ผู้ชายบ่เนี่ย
ผู้ชายเบิด เห็นเบิดเลย
อืมเอาฮู้บ่ผู้ชายเห็นบ่
เอ้าเห็นกะด้อเห็น
เอาบ่
เห็นเบิดเลยคือ
เป็นก้อนน้อยๆบ่
แขน บ่แขนขาครบเบิดมีหัวมีปาก
อืมมีเบิดล่ะ
มีตาครบเบิดล่ะ
เอาเจ้าก็ไปเบิ่งบ่ยะ
เอ้าก็เบิ่งตั่วบ่เบิ่งจั่งใดบ่เบิ่งไผสิเบิ่งเนาะ
ของผู้ใด
ก็ลูกเจ้าของเนาะ ก็ครบเบิดนั่นล่ะ
อืม
ก็
มีเบิดล่ะติ
ผู้ก่อนก็3 เดือนกว่าเนี่ย
อืม
ผู้ชายคือกัน
อืม
เพิ่นยิ้มใส่บ่เพิ่นล่ะเพิ่นืน่ะยิ้มใส่เต็มเพิ่นเพิ่น
อ อ เฮ็ดหยังลูกหือ พู้นพู้นเฮ้ย
เอ้ยคนมักกล้อง
คือสิโดดโยงโยงโยงแท้
โอ้ยมันโดดเบิดแห้งจนว่าเมื่อยอุ้มมันน่ะจนว่าเมื่อยอันนี้
โอ้ยบ่คลานดอกทรงนี่สิย่างเลยมั้งเนาะ
โอ้ย
<laughs> คือสิห้าวแท้ลูกหือ ห้าวแท้
แม่ เต้นคือหยังนี่
หือ
มาเต้นกับแม่ใหญ่ยายเฒ่ากำลังกอมตายแล้วแล้ว
หือ คิดฮอดอีพ่อเพิ่นบ่ลูกหือ <laughs>
บ้านเห็นน้องเต้นจังซี่อั่นเพิ่นก็สิว่าเอาน้องกันอันเขย่าได้บัด
เออเออ เออ
พวกอัน FC เพิ่นน่ะนะธรรมศาสตร์น้องเต้นนี่
บ่ดอกไอ้
ไม่ไปรู้กับยาวกับรอหลานมึงเลย
<laughs> เนี่ยเด็กน้อยเด็กน้อยบ่เด็กน้อยซุมื้อนี้ก็แปลกเดะไปพัฒนาการสิไปไวเดะ
อืม มีอันอาหารเสริมกินบ่
เออมันนั่น <chuckles>
ควรยิ้ม ที่มาน้อยยิ้มค่ะยิ้มสวยๆยิ้ม
เอาล่ะ ผู้ใดสิไปดูเขย่า
อันนี้บ่ได้เขย่ามันย่างไปเอง
สวยๆสิคะ
เขย่าเองมัน
หนูกินนม
อืม
หลานบ่ปวดแขนให้เขย่า
กินนมเก่ง กินนมเก่งเนี่ยเลยกินนมเก่งเก่งอย่างเนี้ย
เก่งตั่วพวกนี้ไอ้
อัน
ตุ้ยตุ้ย
เนี่ยมาขึ้นน่ะตื่นกินนมได้แต่ว่าของอันบ่เหมือนตาเลยปะ
ตุ้ยตุ้ย ตุ้ยตุ้ย มาหน่อย มาหน่อย
ไม่ล่ะ
มาหน่อย
ลูกพยาบาลฟินแลนด์ติ
เอาเอา
ตื่นกัน
FC ว่าน้องเขย่าสิว่าไผสิดูเขย่าเจ้า
ไอ้ เห็นเห็นอีแม่บิ๊กบ่เมื่อคืนนี่ เห็นอีแม่บิ๊กบ่
ก็หัวขวานอันบักเตยมันวันเขาจะบ่ขึ้น
<laughs> บ่ไอ้ก็ว่ามันเว้าเล่นมันแต่งอีหลีมันขึ้นไปของเขาอีหลี
เตยบ่
เออ ไอ้หมู่ล่ะผอมอยู่เนาะมันทรงใหญ่เนาะเต้มันทรงใหญ่เนาะ
มันพูดบางใหญ่นึง
เออ เออลูก เห็น
ซุ่มนิดหน่อยฟังเพลงบางบีกันบ่ได้ร้องเพลงประคำบอกขึ้น แอว
บ่
อืม
เออคือแพรวแพรวสมัยแรกๆ
เอาไปปากเขาเห็น
จักแล้วบ้านอีได้โทรทัศน์อีผมสั้นนั่นบ่
อะนะเสียงไล่ระดับ เข้ามาหาไอ้เสียงคีย์
ผม มันเฮ็ดผมยาวเดี๋ยวนี้
จังหวะแต่มันออกใหม่ๆน่ะมันผมสั้นซั่นเนาะ
เมื่อกี้เขาเด็กมันเด็ก13
เออ
เออนั่นล่ะอีเด็กน้อยล่ะ
ปีเนาะ
โอ้ยมันน่ะก็ได้13 ปี14 ปีนี่ล่ะ
FC ว่าซั่น FC ว่าไอ้เห็นน้องยูกิแล้ว คิดภาพไอ้
นาริตะ
น้องนาริตะเนาะ อีหล่าสิไปยืนอยู่จั่งซั้นบ่ลูกแม่นบ่ เป็นหมอลำอยู่บ่นี่
จักแล้วแต่ดีพ่อข่อยก็มักเลยล่ะ
ฮึ ฮึ
คันผู้งามมันคือสิดีเนาะอีนี่เนาะอีน้อยๆว่ามันคันบ่ผู้งาม
สิเป็น ไผ
มันงามอยู่บ่
งามอยู่เดะหน้าน้อยหน้าคมอยู่เดะ
บ่ บ่
เออหน้าไคอยู่หน้าน้อยหน้าคมอะนะ
เบิ่งในโทรทัศน์บ่งามซื่อเนาะ ห่าลางคนก็ ออกจอบ่ขึ้น
มันอยู่ชัยภูมิโว้ยได้หน่อย 13 ปีจะไปร้องเพลงได้ม่วน
อันนี้ก็สิบ่นี่ฮึ ฮึ
มันก็บ่ทันงามล่ะติ
อันนี้บ่ผู้หนึ่ง อนาคตใหญ่ยูกินี่บ่ฮึ ฮึ
โอ้ย
เออน่ะ
อนาคตมันไกลพุ่นแล้ว
เออน่ะ
เสียงมันดีเนาะ
เออน่ะ
อายุมันน้อยพอ
บ่ดีจั่งใดแม่ก็เสียงดีอยู่แหมแม่ก็เป็นหมอลำอยู่แหมเนาะ อีหล่าสิลำบ่ลูก
เอ้ยพ่อไป
พ่อข่อยเสียงดีก็ดีอะติ <laughs> บ่อีหล่ะ
พ่อเจ้ากับแม่สอนประจำอัน
เออ เอออันน่ะ
เสียง
นาริตะ
ส่วนมันโดดละ
เออ
บุ้ยบ่นอนหรอกมื้อนี้ท่านนอนจะยิบอยู่มื้อนี้
นาริ นาริตะ
นอนอยู่ประมาณ5นาทีเนี่ย
อะโดดทำไม อะโดดทำไมลูกฮะ
บ่เสียงดีจังไดเนาะอีตาฮ้องดังก็รอเด้
หนูโดดทำไมลูก ไม่โดดสิ ฮะหนูจะกระทืบเท้าทำไม หนูจะโดดเหรอ โอ้ยยงโยยงโย
จักสิจังไดแล้วมาเต้น
ก็กำลังสิอยากหัดโดด
บ่เอาละแต่เพิ่นเฮาบ่เอาแล้วมันเต้นเฮาเก็บ
กำลังสิอยาก
โอ้ย
หลังเฮา
หัดเต้นเนาะ
เอาบ่ได้เอาบ่ได้ล่ะเด้บาดแฮง
เก็บตัง
เดี๋ยวนี้เอาอันมันนอนอยู่ในบ่อน่ะบ่นอนเลยเด้อันขี่รถน่ะ
แฮง เฮ้ย
มันเด้งขึ้นเลย
ไต
ข่อยได้เอามานั่งตักข่อยได้ตอนมาน่ะ
ไต อืม
ตอนไปแล้วมันอยู่มันนอนไป
พุทโธ ธัมโม
ทัมโม ใช่เราผ่าเอาผ่าให้แน่
จักหน่อยแต่มันเต้นขึ้นพู้นแหล้ว
หนูให้เสร็จให้กันแน่จะสิอื้อหรืออะไร
อย่าอันเย้าแอร์ท่อหนาน้องเด้อสู
ใจเอ๋
มันถูกแล้ว
ทองไหนมาถอด
มันถูกแอร์ก็เปิดได้ค่อย
เบิดขึ้นเนาะ
จักหน่อยนี่อยากเล่นขึ้นในบ้านลูกเต้นดังดังดัง
นั่นแล้วเดียวนี่เบิ่งนั่นจังนั้นมันมักแล้วนั่นมันเอาแล้วส่งนี่ข่อยมักแล้วนั่น
เฮ้ย บ้านนี้ก็สิอยู่กับแม่แจ๋วตลอดแล้วบ้านนี้
อืม
เริ่มออกงานได้แล้วบ้านนี้ก็
อืม
แต่ปานนั้นก็ เต็มหน้ากระดาษเต็มสัญญาเบิดล่ะ งานก็เลย
เดือนนี้งานหลายอยู่บ่
หลาย
เดือนเมษายนสิหลายติ
จักหน่อยกลับมาลูกย่างง่อมๆแล้วนี่ล่ะ
เด้อ เขาปล่อยนี่ เขาปล่อยนี่ก็มันก็เริ่มพูดถึงว่ามันก็เริ่มตั้งแต่มีนานี่แหละแต่ว่า
เขาปล่อยแล้วแต่วันสิไปมันสิได้ไปถ่าย
เออ
MV ซะก่อน
มดแดงเพิ่นเอาไข่มดแดงมาขายพี่น้อง
ฮ้อน
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเสียผู้ใดหลาย
อืมยาย ปุ๊
สองถ้วยบ่ปี
โอ้
แบบงาม แบบงามค่ะ
อืม
ใส่ละยาย
ไปเอิ้นเฮ็ด
มัน
ไป
แล้วก็มา
ใส่อันแป้ง
ไปเอามาแต่ใส่ละ
อืม
หุ่นมาตะมุกหุ่น
ยายยาย
ไปหน้า
อืม
หมดแดงมันไปแล้วยาย
โอ้ย
กัดหลานนะยาย
ยังสิกัดหลาน บ่เอาใส่น้ำเลยเอา
อืม
โอ้เพิ่นไปเอาไกลๆพุ่นหม้องหน้าพุ่น
ใส่น้ำ ไปหน้ามุก
เออหม้องหน้า
งามบ่
มันบ่สมบ่ฮะ
บ่
ไข่งามบ่นะ
งามงาม
งามอยู่
แม่บ่เห็นจังเลย
แบบขาวงามเลย
ไข่
เอาละบ่
บ่
อืม
เอาตั้งไว้ซื่อๆตัว
อืม
ขาวงามอยู่
เอาก็สิลงให้หยัง
หนูก็จังหยิบเอา
นอนบ่โอ้กินนม
กินนมมันกินนม
นอนเนี่ย
เฮ็ดหยังกินยายไข่มดแดง
ก้อย
หึยายมากินหยัง
โอ้ยโอ้
กินหยัง
ยผู้สาว
ไข่มดแดงวะเฮ็ดหยังกินหยังแซ่บ
สาวไม่เห็นหยังวะ
อันซุ่มเดียวกัน
เพื่อนเยี่ยม
มันเป็นคือกันตัวที
เออซ้ำกันล่ะแม่ เข้ากัน
ทุกของมาแล้วนี่เนาะ
กินนมบ่จ้า กินนมจ้าโอ้หุ่นละ
เล่นได้เลย
ก็ธรรมดาอยู่นี่ค่ะ
อืม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า หุ่น
เอาไปก้อยบ่ยาย
เท่านั้นตัว
ห่วย
อืม
โอ้ยความร้านละบาดนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังค่ะ
สามโอ้แถเอาอีกย้านบ่อิ่ม ย้านบ่อิ่มจัดอีกห่อ
อีกถุงหนึ่ง
กินโลดมันปีละเที่ยงดอก
โอ้ย
โอ้ยมันผี
หาอยากคัก
อย่าสิละลายปีละเทียเด้อ
สื่อปีละบักไล่เถื่อ สื่อปีละบักไล่เถื่อ
ซื้อปีเบิดละ3,000พุ่นบ่ได้บอกเงินนะ
ไก่
หมดแดงมัน
จักแม่นบ่แม่น
บ่มันเป็นกับปีละช่วงเออปีละช่วงแต่ว่ากินดูอยู่ดอก
แม่น ยังกินดูอยู่
แม่อีดาวคือบ่ไปบ้านอันกุดบุนี่ให้ไปบ้านกุดแล้วได้อยู่
แต่ว่า
อืม
มันบ่ได้เวลาไป
อืม
ไปหน้าพญานี่ นี่หลาย
พู้น
จ้าขอบคุณค่ะยาย
อืม
คือไปซื้อหลายขายหยังคือบ่ถือเงิน
มันแจกคือบ่ได้
ตื่นบ่ได้
เป็นแท้
มาพอดีแล้ว
มันหมกวันละ วันนาวันนา